บินมาบินมาร้องเพลงกังวาน มวลพฤกษาแย้มกีบรายรำเบิกบาน ต่างขับขานขับขานร้องเพลงอวยชัยให้กัน บึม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  บึมบึมบึม บึมบึมบึม วันนี้เป็นวันจันทร์ฉันจะปลูกทานตะวันไว้รอบรอบบ้านพรุ่งนี้วันอังคารบ้านไม่รื้อเลยฉันจะโปรยริมรั้ว ต่อมาก็วันพุธฉันจะปลูกสายหยุดไว้ตรงท้ายครัวพฤหัสแดงขนาดไปทั่วมองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ บึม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  บึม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 พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงมองหัวใจฉันขับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบานวันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลานดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญในวันอาทิตย์ บึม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 โอเคปสี่เลือกแล้วเลือกแล้ว